สวัสดีครับ ผมช่างวัชครับ คนอีสานบ้านอยู่สารคามน้ำบ่ต้องวันนี้วันนี้ส่งปืน สองสองกระบอกครับ ทรงหน้าไม้สองชุดเป็นตัวนี้เป็น โตนี่เฮ็ดจากไม้สักล่างนี่เป็นล่างมีเนียมครับ นั่งเหลี่ยมปีกปีกห้าสิบไกเลดเซฟ นะมาเบิ่งครับงานตัวนี้ว่างานมันไหน พ่นด้วยสองเคปตามสไตล์ของงานช็อปห้องครับ แต่สำหรับพี่น้องผู้ใดสนใจก็ ติดต่อเข้ามาได้ครับ ในเพจ GDshop ครับแล้วก็ทางช่อง YouTube จี ดี Guitar Shop ครับคนเฮ็ดกีตาร์แต่บ้าไปเฮ็ดปืนครับ เดี๋ยวอีกด้านหนึ่งครับ งานนี้รับประกันนะครับรับประกันคืนเงินเต็มจำนวนหากลูกค้ารับแล้วบ่พอใจ อันนี้เป็นชุดความใส่งานครับแล้วก็ เดี๋ยวเพิ่งอีกอีกตัวหนึ่งครับ อีกตัวหนึ่งก็เป็น ตัวนี้เป็นชุดแรกๆที่ผมเฮ็ดเป็นไทยออนครับตอนชุดนี้เป็นขึ้นงานมือ แต่ว่าตอนนี้บ่ได้เฮ็ดตัวนี้แล้วอันนี้พอดีเหลืออยู่ตัวหนึ่งมี ทีมงานเพิ่นอยากได้เพิ่นก็ติดต่อเข้ามา ตัวนี้ก็เป็นร่างร่างมีเนียมกลมครับเป็นกลมตัว เป็นกลมตัวตัวแข็งครับตัวนี้ ปีกงานผมไม่ใช่ปีกห้าสิบทั้งหมดครับปีกห้าสิบแล้วก็ ไกเลดเซฟ ทุกตัวอ่าเบิ่งงานในไกลครับ สโลแกนเฮาคือพ่นโดยสองเคเน้นเน้นความเนียนครับของงาน ฝากนาหน้าทุกท่านพี่ๆน้องๆที่สนใจอยากสนใจอยากได้หน้าไม้ไว้ยิงปลา เดี๋ยวเบิ่งอีกอีกด้านหนึ่งครับอีกด้านหนึ่ง ด้านหนึ่งแบบนี้ ฝากพี่น้องกด subscribe กดไลค์ช่องน้ำครับ จี ดี Guitar Shop ครับสามารถติดตามกับผมก็สิมีงานเกี่ยวกับหน้าไม้เนี่ยแหละครับให้เบิ่งแล้วก็งานพิณงานกีตาร์งานเครื่องดนตรีครับ แต่เน้นงานเขาเน้นคือ ท่านลูกค้าได้รับ สินค้าแล้วคันบ่พอใจนี่คืนเงินเต็มจำนวนครับงานผมเน้นซื้อนี่เลยเน้นความเนียนให้ลูกค้าให้ให้พอใจลูกค้า เดี๋ยวพ้อกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ